สวัสดีครับ แฟนๆกีฬา แฟนๆวอลเลย์บอล รายการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาย SEA V LEAGUE ยูโรเค้ก 2024 สนามที่ 1 ประเทศฟิลิปปินส์ นัดสุดท้ายครับ อาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 14 นาฬิกา อินโดนีเซียพบเวียดนาม และคู่เอก เวลา 17 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ นี่คือโปรแกรมการแข่งขัน นัดสุดท้ายสนามที่ 1 ประเทศฟิลิปปินส์เจ้าภาพ จากนั้นย้ายสนามแข่งขันไปที่ประเทศอินโดนีเซีย เริ่มตั้งแต่ 23 ถึง 25 สิงหาคมนี้ ติดตามเชียร์ให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยประเภททีมชาย SEA V LEAGUE ด้วยกันนะครับ เราพบกันตามเวลาครับ